สวัสดีครับครูชัปเปอร์นะครับ วันนี้ก็จะมาชวนทำโจทย์นะครับเนาะในการทำข้อสอบไวยากรณ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการสอบชิงทุนแข่งขันนะครับหรือจะเป็นการสอบเข้ามหาวิทยาลัย หรือสอบเข้ารับราชการสอบ TOEIC อะไรเงี้ยนะครับ CU TEP อะไรเงี้ยนะครับเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องโครงสร้างประโยคใช่ไหมครับเนาะซึ่งคราวที่แล้วครูสอนไปแล้วว่า เวลาที่เขาวัดเรื่องโครงสร้างประโยคเนี่ยเรื่องแรกที่เขาจะวัดบ่อยมากๆเลยก็คือเรื่องของอะไรครับ verb แท้ใช่ไหมครับ ทุกคนยังจำได้ใช่ไหมครับ verb แท้เนี่ยมันก็มีกรณีที่ 1 ก็คือ verb ช่องที่ 1 ใช่ไหมครับ ซึ่งอาจจะเติม s es หรือไม่เติมขึ้นอยู่กับประธานใช่ไหมมันอยู่ใน present simple กรณีที่ 2 ก็คือ verb ช่องที่ 2 ใช่ไหมครับ past simple กรณีที่ 3 ก็คือ is am are was were ใช่ไหมครับ กรณีที่ 4 ก็คือ verb to have ได้แก่ has have had กรณีที่ 5 ก็คือพวก modals ได้แก่ can could may might will would shall should ถูกไหมครับ used to must อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะและอื่นๆอีกถูกไหมครับ เหล่านี้เมื่อเห็นปุ๊บเรารู้เลยว่าเป็น verb แท้ใช่ไหมครับ แล้วก็ครูได้ย้ำไปแล้วว่าประโยคหนึ่งๆเนี่ยนะครับเนาะจะมีประธาน 1 ตัวกริยา 1 ตัวใช่ไหมครับเป็นหลักถูกไหมครับ ส่วนกรรมจะมีหรือไม่มีก็ได้ไม่ว่ากันใช่ไหมแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีประธาน 1 ตัวกริยา 1 ตัวใช่ไหมครับเป็นส่วนหลักเลยใช่ไหมฮะแล้วสิ่งที่เราเนี่ยจะเขียนผิดกันบ่อย หรือข้อสอบจะวัดกันบ่อยเนี่ยก็คือว่าถ้ามี verb เกินมา 1 ตัวถูกไหมครับเนาะมันก็จะผิดประโยคนั้นก็จะเป็น run on ใช่ไหมครับถ้า verb ขาดไป 1 ตัวก็จะเรียกว่าเป็น fragment ถูกไหมครับเป็นเศษประโยคถูกไหมครับก็จะผิดโครงสร้างของภาษาอังกฤษเช่นกันถูกไหมครับวันนี้ก็จะมาชวนนะครับทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสอบนะครับเอามาจากข้อสอบ TOEFL ฉบับแท้เช่นเคยนะครับ ก็เป็นข้อสอบมาตรฐานระดับโลกนะฮะถ้าทำได้เนี่ยก็แสดงว่าความรู้เราดีเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยครูจะไม่แปลเลยนะฮะจะไม่แปลเลยให้ใช้เทคนิคคราวที่แล้วที่ครูสอนไปใช่ไหมครับ เรื่องของการหา verb ใช่ไหมครับ แล้วก็ดูว่าจะต้องตัด choice ยังไงนะครับเนาะวันนี้ก็ขออนุญาตเขียนแบบเป็น choice A B C D แบบนี้เพื่อที่จะประหยัดพื้นที่ใช่ไหมครับเพราะครูมีกระดานเท่านี้นะครับ ก็จะชวนดูเลยนะฮะว่าเราสามารถตัด choice แล้วก็เลือกคำตอบได้อย่างไรบ้างอ่ะอันดับแรกก็อ่านประโยคก่อนเลย The moon dot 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 the only natural satellite of the earth ถูกไหมครับ ทีนี้นะครับ ครูก็จะชวนดูอย่างนี้ว่าอ่ะทีนี้นะฮะคำว่าแป๊บหนึ่งนะครับครูสะกด satellite ถูกป่ะอ๋อถูกแล้วนะฮะเมื่อกี้กังวลว่า satellite สะกดถูกหรือเปล่านะฮะโอเคนะครับข้อนี้เนี่ยเราก็ดูเลยมันมี verb แท้ยังในประโยคนี้มีฮะ The moon the only natural satellite of the earth ไม่มีเลยใช่ไหมครับเนาะไม่มีกริยาช่องที่ 1 ก็ไม่มีถูกไหมฮะช่อง 2 ก็ไม่มี verb to be อะไรก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ย verb แท้มันหายไปประโยคเนี่ยที่ครูย้ำเลยว่ามันจะต้องมีอะไรครับมีประธานแล้วก็มี verb แท้ เพราะฉะนั้น verb แท้หายไปเราก็ต้องเลือกรูป verb แท้ในข้อ A B C D ซึ่งก็มีอยู่ข้อเดียวก็คืออะไรครับ Is ถูกไหมครับ ก็เลือกตอบได้เลยถูกไหมครับ ไม่ต้องแปลโจทย์เลยก็ได้ ถูกไหมครับ ข้อที่ 2 dot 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 is indispensable to plant and animal life ถูกไหมครับ ครูไม่แปลเลยแต่ครูเห็น is และเป็น verb แท้ 1 ตัวใช่ไหมครับ แสดงว่าใน choice เนี่ยจะมี verb แท้อีกไม่ได้ ข้อนี้มี verb แท้ครูตัดทิ้งครูไม่เอาถูกไหมครับ อันนี้ใส่ that มาจำได้ไหมครับ การที่ใส่ that เข้าไปปุ๊บมันจะทำให้อะไรครับ กลายเป็นเศษประโยคใช่ไหมครับ ครูก็ไม่เอา although เป็นคำเชื่อมเมื่อใส่ไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเศษประโยคอีกใช่ไหมครับ ครูก็ไม่เอา เพราะฉะนั้นตอบได้แค่ข้อเดียวก็คือข้ออะไรครับไนโตรเจนถูกไหมครับ เป็นประธาน ถูกไหมฮะ ถ้าเราใส่พวกนี้หรือใส่อันนี้เข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ประโยคกลายเป็นเศษประโยคต้องมีส่วนมาทำให้มันสมบูรณ์อีกก็ใช้ไม่ได้เช่นเคย ถูกไหมครับ ข้อที่ 3 A comet is distinguished from other bodies in solar system dot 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 ถูกไหมครับ ข้อนี้ครูไม่ต้องแปลโจทย์เลยครูเห็น is เรียบร้อยถูกไหมครับ มันคืออะไรครับ verb แท้ใช่ไหมครับ แล้วไม่มีคำเชื่อม ถูกไหมครับ ไม่มีคำเชื่อมเลย ก็แสดงว่าทำไมฮะ มี verb แท้ได้แค่ตัวเดียวถูกไหมครับ แสดงว่าข้อไหนที่มี verb แท้อีกใน choice ครูก็ตัดทิ้งใช่ไหมครับ ข้อนี้มี is ก็ตัดทิ้ง ข้อนี้ก็มี is เป็น verb แท้ตัดทิ้ง ข้อนี้มี is ตัดทิ้งตอบได้ข้อเดียวก็คือ by its appearance ถูกไหมครับครูไม่แปลโจทย์เลยนะ เอาเทคนิคไปเลยนะฮะเต็มๆเลยนะฮะครับมาดูข้อที่ 4 นะครับ ข้อที่4นะครับเขาบอกจุดๆ general forms of violet นะมี stem, stemmed and stemless นะข้อนี้เป็นยังไงเราสังเกตดูนะฮะ มันไม่มี verb แท้เลยใช่ไหมฮะ ไม่มี verb แท้เลย ถูกไหมครับ stemmed ตัวนี้เติม ed แต่ก็ไม่ใช่ verb มันเป็น adjective รู้ได้ไงเป็น adjective ครับ อันนี้ and ใช่ไหมครับ เวลาเชื่อมด้วย and เนี่ยนะเราก็ต้องมีความรู้ว่าหน้า and กับหลัง and เนี่ยมันจะต้องไปด้วยกันใช่ไหมครับ เติม less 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 เนี่ยเรารู้อยู่แล้วมันเป็น adjective ใช่ไหมครับ เป็นคำคุณศัพท์ หน้า and หลัง and ไปด้วยกันแสดงว่าข้างหน้า and ก็เป็นคำอะไรเช่นกันครับ คุณศัพท์เป็น adjective เหมือนกันไม่ใช่ verb ถูกไหมครับ แสดงว่าประโยคนี้ขัด verb แท้ใช่ไหมครับ ครูก็ต้องหา choice ที่มันเป็น verb แท้ใช่ไหมฮะ two ไม่ใช่ verb ไม่เอา the two ไม่ใช่ verb ไม่เอา เจอแล้ว verb แท้เลือกข้อนี้เลยฮะ อันนี้ being ก็ไม่ใช่รูป verb แท้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น there are two general forms of violets มี stemmed and stemless ถูกไหมครับ ครูไม่แปลเลยนะครับเนาะ เอาแค่หลักๆ พอนะฮะ หลักการก็คือว่าหา verb แท้ให้เจอ ถ้าหาไม่เจอก็ดูที่ choice ถูกไหมครับ ถ้ามีอยู่แล้ว choice ไหนมี verb แท้ซ้ำไม่เอานะครับ มันจะทำให้ผิด อันนี้ก็เป็นหลักการที่เอาไปใช้ได้ดีแล้วมันจะประหยัดเวลามากเลยใช่ไหมครับเนาะบางทีแล้วคนบางคนก็เก่งไวยากรณ์ดี แต่ไม่รู้หลักการทำข้อสอบใช่ไหมค่อยๆอ่านทีละนิดทีละนิดค่อยๆอ่านไปเรื่อยๆก็เสียเวลา ถ้าเกิดเราดูอย่างนี้เราเช็คเร็วๆได้เลยนะครับเนาะทำข้อสอบถูกไหมฮะทำถูกก็ดี แต่ถ้าเกิดทำถูกด้วยแล้วก็เร็วด้วยนี่ดีแบบสุดยอดนะครับเนาะหวังว่าเทคนิคนี้คงจะช่วยได้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ